เดี๋ยวขาดทุนกว่านี้ โบ๊ะเข้าไปหนึ่งดอก โอ้ดอกแรกได้ทุนคืนจากรอบเมื่อกี้เลยครับ 1,000 บาท สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมแอดมินออตต้าจาก Channel d a b b y BET นะครับ Channel ที่จะรวบรวมเกมสล็อตแล้วเอามารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ วันนี้เรามาพบกับเกม Caishen Wins นะครับ เป็นเกมจากค่าย PG Slot นะครับ วันนี้เรามีทุนอยู่ที่ 250 บาทที่ผมเหลือไว้นะครับ เล่นเหลือไว้ เดี๋ยวเราจะลองมาปั้นทุนตั้งแต่ ทุน 250 บาทจากการ bet ขั้นต่ำที่ 4 บาทไปเลยครับ โอเค โอ้ 14 บาท โอเคครับ มาต่อ อ้าว ไม่มีต่อ โอเค เดี๋ยวขอซื้อ free spin ก่อนครับ จะลุ้นครับผม โอเค มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า ไม่มา 5 ตัวนะครับ ตัวนี้จะได้เป็น8คูณ8นะครับ เราสามารถ ปั่น spin เพื่อเพิ่มคูณแล้วก็จำนวนการ spin ได้นะครับ ตัวข้างล่างนี้จะเป็นตัวคูณนะครับ คูณจำนวนเงินที่จะได้นะครับ ข้างบนก็จะเป็นจำนวน free spin โอเค เดี๋ยวเราสตาร์ทไปเท่านี้ก่อนก็พอครับ กลัววืด <laughs> โอเคครับเวิร์ดตอนแรก โอ้โห จัดไป 12 คูณ 12 อีก เยี่ยม ต่อไหม ต่อครับ 10 โอ้โห เอ้ย มีวายด้วย โอ้ ไม่ต่อครับผม แต่อย่างนี้ก็ ถือว่าโอเคอยู่ ครับ 110 บาท เราซื้อไป 200 นะครับ ดูซิว่าจะได้ทุนหรือเปล่าคืนหรือเปล่า บวกไป ยาวยาว7 บาท อ๋อ ทำไมไม่ออกรัวๆล่ะเนี่ย อีก 4 รอบสเปน อ๋อ 9 บาท โอ้ เคออก คูณ 12มีวายแตกต่อไหม ไหลไหม ไหลไหม โอ้ ไหลครับผม โอ้โห ตอนนี้ก็บวกไปอีก โอเค 165 บาท ตอนนี้เราได้ทุนคืนแล้วครับ ได้กำไรนิดหน่อยด้วย อีก 2 สปินสุดท้าย โอเค ถือว่าต่อไปเรื่อยๆ รอบสุดท้ายโอ้โหไม่ได้อะไร แต่ครับมารวม316 บาทเราหมุน spin ไป200เราได้กำไรมาเพิ่ม116 บาทครับโอเคไปต่อ เดี๋ยวผมจะปั่นไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ เยี่ยม ไหลไหมเยี่ยม โอ้โหเต็มหน้าครับดอกนี้ โอ้เย่ เดี๋ยวเพิ่ม bet ไปแล้วก็ซื้อ free spin ไปครับ โอเค8คูณ8ไปเพิ่ม10ไหม10ไหม โอเคครับ ไปต่อเรื่อยๆถ้าตกที่สีเขียวนี้เราจะได้คูณไปเรื่อยๆนะฮะแต่ถ้าตกที่ช่องว่างคือเราจะเสีย free spin นั้นไปทันทีเลยนะครับผม เดี๋ยว ต่อไป12คูณ12ดีกว่า โอเคครับพอแค่นี้ผมกลัววืด มาลุยกันเลย คูณ12และ12 spin ฮะ โอ้ ดอกแรกก็ได้ทุนคืนแล้วเรียบร้อย อย่างนี้สวยสวยสวย เมื่อกี้เราเพิ่ม bet ไปเป็น8 บาทนะครับแล้วก็ซื้อ free spin ของ bet 8 บาทไปอยู่ที่400ตอนนี้เรา spin ไปดอกแรกก็ได้400กว่าบาทแล้วนะครับ ถือว่า คืนทุน และได้กำไรมาด้วยอ้อ528 บาททั้งหมด ได้กำไร128 บาท ต่อไปครับเรื่อยๆโอ้คูณ12 200มา215คูณ12ได้วายอีก ไหลไหมไหลไหมไหลครับโอ้โห บวกไปอีกสิ เยี่ยม โหไหลเรื่อยๆกันเลยครับตอนนี้เหลือ spin อีก9ครั้ง big win ครับ ไหลไปไหลไปโอ้ mega win ก็ออก super mega ไหมจังหวะนี้ super mega win ครับโอ้โห เยี่ยม ดอกนี้ถือว่าคุ้มครับคุ้ม ทั้งหมด926 บาทครับนี่ยังเหลืออีก9 spin โอ้ไหลรัวๆเลยดอกนี้ บวก96ไป ไหลเรื่อยๆ ถือว่า free spin ดอกนี้คุ้มครับ คุ้มเลย ตอนนี้ scatter spin เรา มีเงินอยู่ที่ 1,700 แล้วนะครับ ยังเหลืออีก4 spin เหลือ 3 แล้ว โห ขอเยอะๆครับ ขอเยอะๆ ดอกนี้ไหลๆ เยี่ย ออกไหม free spin สุดท้ายมา ไม่ออกนะครับผม bid ครั้งนี้ได้ไป 1,905 บาทกับอีก60 สตางค์ครับโหถือว่าคุ้มใช้ได้ เอาเรื่องอยู่ เดี๋ยวลด spin ลด bet ไปหน่อย ถือว่าเอาเคล็ดเอาชัย <laughs> จริงๆมันก็ไม่ได้ตายตัวหรอกครับเดี๋ยวเราซื้อไปอีก200หมุนครับหมุน อย่าตกว่างนะเฮ้ย โอเคคูณ10ไปต่อครับ เยี่ยมคูณ12ไป ต่อ อย่านะ โอเคครับคูณ14มา คูณ16ต่อไปเลย แจ๋ว คูณ18เอาเรื่องเอาเรื่องมาดีมาดีไปครับจะคูณ20ไหม โอเคครับคูณสุดแล้วเราเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยววืด <laughs> โอเคครับ8 spin กับคูณ20จะได้อะไรเอ่ย โอเครอบแรกไม่ได้รอบ2ไม่ได้ เหลือ5แล้วตาย5 4แล้วจะไม่ได้เลยเลยเหรอเนี่ยให้ตายเถอะ2โอ้โห วืดครับ ให้ตายเถอะ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย ไปปั่นธรรมดาไป ไหลไป ไปเอ็ก เยี่ย ให้ตายเถอะ ไปเรา ใจด้านพอครับซื้อไปอีก ไม่เข็ดไม่เข็ด <laughs> ไปครับ เอาคูณไม่ได้แล้วก็ต้องเอาสปินเพิ่มครับ เยี่ย10 12ตึ๊ดสักหน่อยคูณ10 คูณ12ไปครับ12 12ให้มันมงคลหน่อย อย่าง14แล้วกัน ไปครับแค่นี้ก่อน <laughs> ถ้าตกช่องว่างนี่ผมคือซวยเลยนะ ไปครับคูณ12ต่อครับต่อ เย้ มีไหลให้ไหมไม่มี โอ้ โห เย้ ไหลไหมเยี่ยมเคมาครับ เย้ เยี่ยมเอาวายมาครับ ได้ไหมแจ๋ว ขอต่อครับขอต่อแจมแมวครับ ดอกนี้ big win ออกเลยทีเดียว ต้อง mega win แล้วจังหวะนี้ เยี่ยม177 บาทเหลืออีก8 spin ครับผม เย้24ตอนนี้ถือว่าได้คุ้มทุนแล้วนะครับ200ตอนนี้ยอดอยู่ที่319 บาทนะครับ กำไร119 บาท เย้4 spin สุดท้ายโอ้ว้าว วายออกครับจังหวะนี้ ยัดหน้าไปเลย379 บาท ออกกันรัวๆ big win แน่นอนว่าต้อง mega win ครับ super mega win แจ๋ว379 บาทครับผมเหลือ free spin อีก3 2 1โอเค free spin สุดท้ายจะได้ไหมเนี่ยโอ้มีไหล มา free spin สุดท้ายกันครับ ไม่ได้อะไรเลย <laughs> โอเคครับถือว่า ได้กำไรเอาเรื่องอยู่จาก200ได้722 บาท เย้ กำไร522เลยนะ เอาเรื่องอยู่ เดี๋ยวลอง bet เพิ่มไปสัก20ไปซื้อ free spin 1,000ใจไม่ด้านพอ <laughs> ขอ ทดสอบสักนิดนึงว่าจะมีแตกกันต่อไหม ไปครับ โหไม่ลงไม่ได้เลย16 บาท ให้ตายเถอะ ไปจังหวะนี้ต้องซื้อแล้วครับ Yeah โอเค ไป bet 1,000 ซื้อรัวๆจังหวะนี้ ไปครับ ได้10 spin แล้ว มา10 10เชอะ เค โอ้โห เรียบร้อยครับ fail 1,000 หายเลย มาเรายังไม่เข็ด บวกไป1,000 โอ้ scatter ได้5ตัว มาครับจังหวะนี้ บวกไปคูณ 10ยังไม่เข็ดครับรอบนี้ยังไม่เข็ด อย่านะเฮ้ย12ไปเท่านี้พอ เดี๋ยวขาดทุนกว่านี้ โบ๊ะเข้าไป1ดอก โอ้ดอกแรกได้ทุนคืนจากรอบเมื่อกี้เลยครับ 1,000 บาท ได้คืนมา80ตอนนี้ยังเหลืออีก1,000ที่เราเพิ่งซื้อนะครับ ไปเยี่ยม400ไปเลยครับ ไปเลยลูกพ่อ ขอคุ้มๆจังหวะนี้ เยี่ยม96ต่อเลยอีก4 spin อ๋อได้อยู่ได้อยู่ อีก3 spin สุดท้ายจะคุ้มไหม โอเคตอนนี้เรา ถือว่าได้ทุนคืนแล้ว 2,000 ได้กำไรมาอีก300กว่าบาท big win ถึงกับออกเลยทีเดียว เย่ ตัดเล็กตัดน้อยครับจังหวะนี้ เยี่ยม528แจ๋ว จังหวะนี้ มาเอก528 บาทครับเหลือสปินสุดท้ายมา ลุยเลย โอ้โห โอเคถือว่าเอาเรื่องอยู่ ได้ทุนคืนเมื่อกี้นี่ทำให้หาย1,000เมื่อกี้นี่โอ้โหคุ้มเลยนะ ยอดตอนนี้ได้ 3,000 แล้วครับ จากทุนที่เราเหลือ250 บาท ถือว่าได้กำไรเยอะอยู่ ในระดับหนึ่งนะครับเอาเรื่องอยู่รอบนี้ ไป โอ้โห แตกทีละจึ๊ดทีละจึ๊ด ขอแบบรัวๆได้ไหม โอ้โห ตอนนี้เหลือ 3,000 แล้วเอาไงต่อดีเราลดเบ็ดกันดีกว่า <laughs> ก็ยังไม่ได้อะไร โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพอแค่นี้แล้วกันครับผมจากทุน250 บาทได้ 3,000 นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่รีวิวหน้าครับขอบคุณครับผม Yeah อย่าลืม Subscribe เลยนะครับ